สวัสดีครับเดี๋ยวผมนะครับ DP Game เนาะวันนี้ผมจะเล่นเกมที่มีชื่อว่า Head Soccer ผม ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดเลย เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยจะลงคลิปแล้วเพราะว่า ผมเพิ่งย้ายบ้านเนาะแล้วก็ ไม่ได้ติดตั้งเน็ตสักทีแบบ เครือข่ายมันล่าช้ามันกว่าจะติดได้ก็อีกนานอะ งั้นผมไม่ค่อยมีอะไรจะพูดแล้วก็ไปเล่นเกมกันเลยเนาะ เกมอะไรดีวะ เฮ้ยหมดอะไรดีเนี่ย อันนี้แล้วกันเนาะ ชื่อหมดแล้ววะ ตัวเนี้ยมัน หน้าตาเหมือนผู้ชายนะแต่มัน เป็นเหมือนเกย์เลยอะเป็นผู้หญิงอะแล้วเกมเนี้ยอาวุธอันตรายของอันตรายเยอะมาก เพราะเรื่องแต่ละอย่างมันเล่นอันตรายแบบโคตรๆอะ ดูมาเล่นดูมันอัดดูมันอัดโอ้โหโอ้โห โหดเกิน นั่นแหละคือแบบ ถ้าผมได้เข้าไปอยู่ในเกมอย่างเงี้ยจริงๆอะผมตายอะคือแบบ ดูมันเล่นกันอะโอ้โห โอ้ยเก่งเกินโอ้โห เล่นจนตาเขียวคิดดู มีใครทำได้มั้งอะ ลงสวนไปดิครับ โอ้ทำไม่ได้ดิโอ้โห สู้กับตัวแรกก็อย่างนี้แหละต้องมาเจอตัวข้างหลังอะ ข้างหลังมีธานอสด้วยอย่างโหดเลย อืม อืม ก็โอ้โคตรเจ็บ ดังหักกันมั้งเนี่ยอย่างเงี้ย อุ้ยเอาโง่เลยกู ใครมีเกมแนะนำให้ผมเล่นบ้างอะผมแบบหาเกมเล่นไม่ค่อยได้เลย ว่าจะหาเล่นเกมที่มันหนุกๆบ้าง เล่นแต่เกมเดิมๆมันก็ไม่หนุกเนาะ มา skill มันตีครับ นี่นี่นี่ เล่นทีมันโยนไปท้องฟ้าแล้วอะไรพังวะ เดี๋ยวดูอ้าว หนุกเลยนี้อีกรอบนึงเนาะ โอ้เก่งเกิน ไม่มีใครทำได้หรอกโอ้โห ผมชินไปแล้วแบบกับการพุ่งอะ มันทำให้ผม เล่นแต่เอาตัวที่มันยิงไฟอะ เดี๋ยวพาไปดูตัวไหน เดี๋ยวพาเล่นด้วย ใครที่เพิ่งเข้ามาดูผมอ่ะก็อย่าเพิ่งด่านะว่าไอเด็กกระจอก เนาะ ผมก็ไม่อยากโดนด่าเหมือนกัน เอาไปเอาไปเอาไป โหเก่งเกินอ่ะ7-1อ่ะ โอ้ย จะ2แล้วเนี่ย คือโหดจังวะ ถอนกลับ หรือเปล่าเอ่ย ไม่ โห ที่เล่นเกมอย่างเงี้ยมันก็เบาสมองดี ไม่ต้องโดนกดดันอ่ะ เหมือน ROV อ่ะ เฮ้ยฆ่าก่อนเว้ย เอาไป โอ้โห บอทมันกากขนาดนี้เลยเหรอ นี่อย่างช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเน็ตจะเล่นด้วย มันกากก็ง่ายๆนี่กาก เกือบ กดไปโดนโฆษณาแล้ว ตัวเนาะ เรื่อยๆเรื่อยๆ โคตรร้อนตอนนี้ อากาศประเทศไทย ไงไอ้ดำ เมง เมงด้วยนี่ โหดปะเนี่ยใครจะไปดู เฮ้ยใครจะไปดูถูกมันได้ โหดกว่าตัวแรกนิดนึง เห็นไหม เอาไปเอาไป ทำได้ไงวะเมื่อกี้ เนี่ยเทคนิคลับก็คือดันหลังให้มันชนมุมอะ ไป ปุ้มปุ้มปุ้ม สูงเกินไปรับยาก โอ้ไม่กากงี้ว่าบอทเนี่ย สงสัยต้องเจอคนแล้วเว้ย เอาไปเอาไป เพลินๆเนาะเพลินๆ บล็อกได้อะ เข้าไหมเอ่ยเข้าไหมเอ่ยเข้าเฉยนะครับ9 ลูกต่อ 0น่ะ แต่เดี๋ยวไปเล่นโหมดต่อสู้ไอ้ตัวนี้ดีกว่าไอ้ตัวที่ผมบอกไปว่าผมจะมาเล่นเนาะ ไกลแหละมันไกลมากด้วยอ่ะเจอละ ผลตอบแทนที่ได้กลับมาก็คือคุ้มนะ แม่งแต่ละตัวที่เจอแต่ละตัวในเกมนี่มัน แต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ มันก็เป็นเกมที่หรรษาดีแหละ ผมอยากรู้ว่าคนดูจะชอบไหมถ้าลงเกมนี้ เฮ้ยเฮ้ยอ้าวเก่งเกิน ลดไป20อ่ะ มาคอยดู skill นี้โคตรเทพอ่ะ นี่แหละที่ผมชอบ มันสุ่มนี่หว่าเออตัวนี้สุ่ม โอ้เองเลย ต้องทำอะไร โอ้โหเลยชนะแล้วเนี่ย มันง่ายเกินไปอะครับหลังจากไม่ได้เล่นมานานมาก โคตรร้อนอะตอนนี้แบบ เข้ามาอยู่ในรถแล้วก็ไม่ให้มันมีเสียงรบกวน ได้รอก่อนแป๊บนึง เล่นเองเออเองเว้ยเนี่ย เจอท่านี้หน่อยเป็นไง ซอมบี้ยักษ์โคตรเท่อะ อย่างโหดอะ เอ้า เสีย skill ฟรีเลย โอ้โห เจอหัวโล้นอีกแล้ว ไอเนี่ยพอเล่นในด่านนี้มันก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ เอ้า โอ้ ตายเลย ลดเลือดไปเยอะเลยอะ โดนท่านี้หน่อยเป็นไง บล็อก เงินไปเรื่อยเลยครับ ปัญหาใหญ่เลย ยายเล่นกับหมาอยู่